สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็จะมารีวิวจริงใจไก่ย่างนะคะ น้ำจิ้มมีสองรสค่ะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มมะขาม เห็นแล้วน้ำลายไหลมากเลยค่ะ วันนี้พ่อค้าใจดี แถมข้าวเหนียวมาให้ด้วยนะคะ หนึ่งห่อใหญ่ๆ สวัสดีค่ะ ก็จะมารีวิวไก่ย่างสามสายพันธุ์นะคะ ชื่อร้านว่าจริงใจไก่ย่างชื่อน่ารักมาก หอมมากเลยค่ะ หอมเครื่องเทศน่าจะหมักด้วยพริกไทยแล้วก็เครื่องสมุนไพรนะคะ น้ำจิ้มก็มีสองแบบ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มมะขามค่ะ เรามาชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดกันก่อน อืม อืม อร่อยมากค่ะ ลองชิมน้ำจิ้มมะขาม น้ำจิ้มเขาจะมีความเหนียวหนืดเข้มข้น ใส่ข้าวคั่วด้วยมีความหอมของข้าวคั่ว อืม หอมข้าวคั่ว อร่อย กลมกล่อม พ่อค้าแถมข้าวเหนียวมาด้วยนะคะ กินกับข้าวเหนียว จิ้มน้ำจิ้มไปอีก อืม อร่อยเลยนะคะ ซื้อกันได้นะคะ จริงใจไก่ย่าง เป็นไก่ย่างรัฐวิสาหกิจชุมชนของกาบเชิงของเราค่ะ